นี่สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอีแม่ก็ มารับภารกิจนะคะ ส่งน้องลิลลี่ น้องลิลลี่เป็นใครเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่คือน้องลิลลี่ ลิลลี่ น้ำลายยืดเลย ฮัลโหล ถึงแล้ว โอ้โอ้ป่ะเดี๋ยวพาลงรถกัน ลิลลี่มา อึ๊บ ถึงแล้วออกมาเร็ว ออกมา จะยอมออกไหมนอออกมาเร็ว โอ้น้ำลายยืดเลย เมารถหรือเปล่า เฮ้
น้ำลายยืด
เฮ้ถึงแล้ว
เดี๋ยวรอเอาขนมรอก่อน
เร็ว เออเอามาโอ้เขาเตรียมขนมให้ด้วย โอ้บ้านใหม่บ้านใหม่ แต่จะเลอะฉี่นิดนึงนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ฉี่แต่
นะคะ
มาเร็วเร็วเร็วสร้างความคุ้นเคยกันกัน ลิลลี่มา
กินขนมไหม
ไปไหนละสำรวจบ้านเหรอ ลิลลี่มาแล้ว
กินได้มากินขนม
โอ้
กินขนม
โอ้
กินไหมคะ
กินเลยเร็ว
กินเหรอ
เร็ว
อันนี้เขาทำไทยใช่ไหมคะ
น่าจะนะลิลลี่มา น้ำลายยืดงงๆแต่ไม่เห่านะเมื่อกี้ตอนที่หญิงไปรับที่คุณหญิงเขาบอกตกใจ
ค่ะ โอ้แต่น้ำลาย
มามามา
หิวน้ำหรือเปล่า
มา อาจจะมึนๆอยู่มาเร็ว ลิลลี่มา
ลิลลี่มากินขนมไหม
อ่ะลิลลี่ ลิลลี่ถึงบ้านใหม่แล้วนะ เออ มาเร็วไปกินขนมไป ไปเร็วนี่เขามีหนมมาต้อนรับลิลลี่ด้วยเนี่ย เร็ว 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 มาเร็ว สักพักหนึ่ง
อันนี้น้องทำหมันได้แล้ว
ลิลลี่ ลิลลี่ก็จะตัวแข็งนิดนึงงงอยู่กำลังงงไม่รู้งงหรือเมารถ
แต่อยู่นู่นเขาปกติใช่ไหมคะ
ฮะ เมื่อกี้ก็ยังคึกคักอยู่นะ
อืม นี่แต่
เมื่อกี้บอกก็เห่าเห่าเห่าอะไรเงี้ย
น้องทำลายยืดมากเลยอะหิวน้ำหรือเปล่าเนี่ย
มีความงงง ลิลลี่เนี่ยละบ้านเนี่ยบ้านเนี่ยฮะ
ลิลลี่มองสิคะ
เนี่ยเห็นไหม โอ้เนี่ยบ้านใหม่เนี่ย มีบ้านอยู่แล้วเห็นเปล่า เธอยัง
เดี๋ยวมีแมวก็กระโดดเข้ามาเขาจะกัดแมวไหมคะเนี่ย
อ๋อ
แต่แมวมันชอบแบบเข้ามาแล้วก็ออกไปมันชอบเข้ามาวิ่ง
อาจจะเล่นกันก็ได้นะหญิงว่าดูแลดูไม่ดุขนาดลิลลี่ เอางงอยู่งงงง
ไม่ต้องกลัว
นะ เดี๋ยว
เขาหิวน้ำหรือเปล่านะ
อาจจะนะ
ยังกลัวอยู่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นะ
เห็นไหม ไหน
มา อะไร
เออยอมเข้าหาละเร็วไปเที่ยวเร็ว
นี่
เร็ว ไปดูเร็วไปดูบ้านเร็ว
กลัวหรือจะวิ่งมา
อืม
มา
เร็ว ไปตรงไหนก็ได้เอา งงอีกงง นี่ไงเนี่ยไปหาคนนี้เออ เออนั่นแหละเนี่ยแหละแม่นะ เออเลี้ยงหนูนะเนี่ย
ทำละ โชคดี
เออ เรารู้จักกันแหละอืมเออ ให้จับแหละเออ
ยังกลัวอยู่ยังเก่งยังไม่ค่อยกล้าเล่น
อืมนั่นแหละแน่แน่ เออพี่มาส่งเฉยๆพี่มาส่ง เออ อืม
กลัว มันเฉยมันเฉย
<laughs> กลัวสายลุง เออ เอาจะเลือก location ตรงไหนเอาเลือกเอาเลยจะนอนตรงไหนก็ได้เอา
ต้องฉี่ก่อนสักรอบนึง
เออ เออ